ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์กันนะคะ แต่จะเป็นในเรื่องของตัวผกผันของความสัมพันธ์กันค่ะ ค่ะ เราอันดับแรกเรามาพิจารณาของความสัมพันธ์นะคะ R นะคะ ซึ่งเป็นเซตของคู่อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คู่กับตะวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คู่กับข้าวปั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คู่กับภูผา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คู่กับทิวา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คู่กับต้นกล้านะคะ ถ้านักเรียนนะคะ สลับสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังนะคะ ในแต่ละคู่อันดับนะคะ ก็จะได้เป็น S เท่ากับตะวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ข้าวปั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ภูผา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทิวา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต้นกล้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ โดยที่โดเมนของ S ค่ะ ก็คือตะวัน ข้าวปั้น ภูผา ทิวา และต้นกล้า นะคะ ส่วนเลนจ์ของ S ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ นี่คือการพิจารณาความสำคัญตรงนี้ค่ะ โดเมนของ R นะคะ คือ range ของ S และ range ของ R ค่ะ คือโดเมนของ S โดยที่ S นะคะ ได้จากการสลับสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังของแต่ละคู่อันดับใน R นะคะ เราจะเรียก S นะคะ ว่าตัวผกผันของความสัมพันธ์ของ R พูดง่ายๆว่าความผกผันก็คือการสลับที่ของคู่อันดับนั่นเองนะคะ ตรงนี้ค่ะ บทนิยามของตัวผกผันของความสัมพันธ์ของ R นะคะ คืออะไร ก็คือความสัมพันธ์ซึ่งเกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้า และสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของ R นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะของตัวผกผันของความสัมพันธ์ของ R นะคะ เราจะเขียนแทนก็คือ R ยกกำลังลบหนึ่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า R inverse นะคะ ตรงนี้นะคะ R inverse นะคะ มิตรจะไม่เรียกว่าตัวผกผัน มิตรจะเรียกว่า R inverse นะคะ ค่ะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าจงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ของ R พร้อมทั้งหาโดเมนและเลนจ์เมื่อกำหนดให้ R นะคะ ก็คือเซตของ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ กับลบหนึ่งค่ะ สิ่งแรก เราทำการหา R inverse ก่อนเพราะเขาให้หาตัวผกผัน เพราะฉะนั้นในข้อนี้ เรามาหา R inverse กันนะคะ ว่าคืออะไร R inverse นะคะ ก็คือการสลับที่สมาชิกตัวหน้ากับตัวหลังนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็ลบหนึ่ง ศูนย์ค่ะ ต่อมาเราก็ทำการหาโดเมนค่ะ ตรงนี้เราจะเขียนเป็น R แล้วก็ลบหนึ่งด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็คือโดเมนของ R inverse ก็ต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลบหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นของ range ของ R inverse กัน ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็สี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งกันนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ของ R พร้อมทั้งหาโดเมนและเลนจ์เมื่อกำหนดให้ R ก็คือเซตของคู่อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า หก ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเราต้องหา R inverse ก็จะได้เป็นคู่อันดับ สอง หนึ่ง คู่อันดับ สี่ สาม คู่อันดับ หก ห้า ค่ะ ต่อไปเราก็จะต้องหาโดเมน R inverse ก็จะได้เป็น สอง สี่ แล้วก็ หก ค่ะ เลนจ์ของ R inverse หนึ่ง สาม แล้วก็ ห้า ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ สาม จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ของ R พร้อมทั้งหาโดเมนและเลนจ์นะคะ กำหนดให้ R นะคะ คือ ลบสาม ลบสิบ คู่อันดับลบสองกับห้า คู่อันดับลบหนึ่งกับศูนย์ คู่อันดับหนึ่งกับลบห้า คู่อันดับสองกับสิบค่ะ สิ่งแรกหา R inverse ก็จะเป็นลบสิบกับลบสาม ห้ากับลบสอง ศูนย์กับลบหนึ่ง ลบห้ากับหนึ่ง สิบกับสองค่ะ ต่อไปเป็นโดเมนของ R inverse ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีลบสิบ ห้า ศูนย์ ลบห้า แล้วก็สิบค่ะ ต่อไปเลนจ์ของ R inverse ก็จะมีลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สองค่ะ ตัวอย่างที่สี่ จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ของ R พร้อมทั้งหาโดเมนและเลนจ์นะคะ เมื่อกำหนดให้ R นะคะ ก็คือ เซตของคู่อันดับ A Z เซตของ B Y เซตของ C X D W E กับ V นะคะ สิ่งแรกเราก็ต้องหา R inverse ก็จะได้เป็น Z A Y B X C W D ก็จะได้เป็น Z Y X W V Range ก็จะเป็น A B C D และ E ค่ะ ค่ะ ถ้านักเรียนต้องการได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนสามารถหาได้จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ รายวิชาเพิ่มเติมของม สี่ เล่มสองนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนนะคะ มีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ